เอกลักษณ์แจ้งมา8,900พี่ทองพี่ทองมีไหมพี่ทอง เอกลักษณ์แจ้งมาที่ 8,900 นะครับ นี่เป็นนักชกจาก วังหินนะครับซ้อมอยู่ค่ายพิทักษ์วังหินครับ 9,400 อ้าวเดี๋ยวรอมุมน้ำเงินครับ ทีมงานขุนเดชทีมงานเพชรแสงทองของอาจารย์ทองสุขหนุนครับ อาจารย์ทองมีไหมครับอาจารย์ทอง แจ้งมา 2,500 สรุปคู่นี้ 5,000 นะครับ เอา5 ยกเลยครับ5 ยก
และก็แจ้งมวยคู่ ปิดท้ายรายการครับน็อตใหม่กับทางด้านน้องเต้ ความพร้อมเตรียมมารอเลยครับ ก็ มีโทรศัพท์นะครับมีท่านผู้เกียรติเก็บได้นะครับยังอยู่
มาดูยกแรกครับ 5,000 ครับ
ได้ออกอาวุธเลยทำได้ทำไป
แดงนี่ประเภทสายพลิ้วเลยครับเอกลักษณ์ น้ำเงินนี่ขุนเดชครับ สูงยาวทั้งคู่ครับ
ไปทำได้ทำออกหนักเลยไม่เล่นออกหนักไป ชก ชก ออกหนักเลยเร็ว
5,000 นะคู่นี้ 5,000 นะครับ
ไปทำได้ทำเลยออกหนักเลยลูก อาวุธ ลุก เดี๋ยวเอาดิ
เอา ยกที่หนึ่งครับเอา โอ้ยมีแข้งขวาครับโอ้ย โดนเกี่ยวโดนเท
โอ้น้องแนนนี่เสียงดังกว่าเพื่อนครับน้องแนน สวยไม่ต้องเซลฟี่ครับน้องแนน
ไปทำได้ทำไปโอ้
ขุนเดชน้ำเงิน มีบวกขวาครับ เอกลักษณ์
ไม่ฟาวแทงสูงระวังอย่าฟาวไม่จับเชือก
เหลี่ยมในวงในคล้องใน
เชือกเอาดิ
ตีขวามาทีครับเอกลักษณ์ ขึ้นซ้ายทีนึง
ไปต่อไป
จบจากคนนี้เหลืออีกคู่หนึ่งนะครับเหลืออีกคู่หนึ่ง เอาเร็วลูกเร็วดึกแล้ว ไกลไกลแล้วออกเลย
ยกแรกครับ หมดยกที่หนึ่งครับ อยู่กันจนคู่สุดท้ายครับ ยกสองครับแดงเอกลักษณ์ ขุนเดชน้ำเงินนะครับ ดูครับสาดยาวๆครับสาดยาวๆครับ ดูการล็อกการลัดครับ อยู่ที่จังหวะนะครับอยู่ที่จังหวะ เจ้าบ้านครับเอกลักษณ์แดง ทีมเยือนครับหมัด ยกสองครับ โอ้คู่นี้ถือว่าอาวุธ เหลี่ยมตัวเหลี่ยมมวยนี่คล้ายๆกันนะพี่มนัสนะ
ครับคล้ายกันครับทรงมวย ยังแข็งแรงยังไม่ถนัดครับอาวุธเข่า ยกที่สอง 5,000 5,000มีที่ขวาครับเอกลักษณ์ ขุนเดช ขุนเดชแม่มียับซ้าย ยังไม่ออกอาวุธตามแข้งขวาไป มีซ้ายเติมไปทีนึงเติมขวามา ขวาคืนครับ แยกก่อนแยกก่อนมากลางเวที
ขุนเดชครับเหยียบซ้ายลงล่างครับคิดเหมือนกันครับ แข้งประสานแข้ง ดูครับเอกลักษณ์ ไล่แขนเอาเอกลักษณ์เอาเอกลักษณ์เอาขุนเดช โอ้จังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับ ไม่มีเบิ้ลครับเอกลักษณ์มีเบิ้ลครับ โอ้เน้นไปที่เข่าในเลยครับชุดนี้ครับ ดูแกล็อกเหนียวเลยครับเอกลักษณ์ ยังต้องเดินเกมต่อครับ ขุนเดช หมดยกที่สองครับ
จบยกที่สองครับ เป็นยกที่สาม ขอบคุณพี่น้องแฟนมวยนะครับทุกท่านจากทุกถิ่นที่ครับ และก็ขอบคุณณดงกำนันผู้ใหญ่บ้านงานของดีอำเภอวังหิน นะครับนัดประจำวันที่ 19 กุมภาพันธ์
ยกสามระวังลุก เลยได้
ยกที่สามครับ 5,000 ลูก 5,000 นี่ยกสามแล้วต้องไม่คิดนาน ไม่คิดมาก คิดได้ก็ต้องออกได้ทำได้และมีชัยครับ ทีมงาน FC ของทั้งแดงน้ำเงินบอกว่ายกนี้ต้องขยันออก เหลี่ยมมวยเหลี่ยมคลองเหลี่ยมลัก ขึ้นเข่าซ้ายแล้วก็ตั้งเข่าบังครับ ทางด้านเอกลักษณ์ ขุนเดชเดินเข้าหาทีมาเอกลักษณ์ขุนเดชเสียบขวาไม่มีปักศอกขวามาเหมือนกันเอา เด้งขวามาเอกลักษณ์เติมขวาอีกทีนึง ยกสามยกสามเร็ว อุ้ยแข้งขวาครับแม่ขุนเดชวางขวาแล้วก็ปักศอกซ้าย เอกลักษณ์คล้องมา ขุนเดชกดจังหวะนี้ไม่ขึ้นเข่าขวา ซ้ายของเอกลักษณ์ ขุนเดชตีขวามามันกันเอกลักษณ์ขึ้นขวาสิอ้าว ยกสามยกสามเร็วเร็วเร็วเอา ใกล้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 โอ้ยมัด ขวามาขวาอีกทีหนึ่ง เอกลักษณ์พิทักษ์วังหิน มุมแดงครับส่วนน้ำเงินนี่คือขุนเดชเพชรแสงทอง วังหินกับมหาชนะชัย หมดกันยกที่3กดมาเสียบขวา แม่ตีทั้งทีปั้นนั่นแหละครับ มาดูน้ำมันในถังครับ
อย่าเพิ่งหมดนะนี่เพิ่งยก3นี่ครับ มาดูการโยกของขุนเดช โอ้ดูการโยกลากขามาจากมหาธนชัยนี่ครับ คู่นี้ครับขวา โอ้
โอ้
ยัง โอ้ประกบถูกคู่ครับประกบถูกคู่ครับ
จบยกที่3ครับ
วังหินครับมุมแดง
ที่4ครับ
ยกสี่ยกสี่ เกียรติชัยสุวรรณนะครับทำหน้าที่ห้ามบนเวทีครับ
ยกที่4และอีก2ยกหน้าที่ของลูกผู้ชาย ทั้งเอกลักษณ์และแกขุนเดชครับ โอ้ย นี่ก็เรียกว่าลูกลอยต่อยลอยชกครับ
โอ้เกมเปิดยกสี่ครับ เอกลักษณ์
ยกสี่ลูกยกสี่ยังมีโอกาสยังมีเวลาครับอุ้ยแข้งขวาขุนเดช ตีซ้ายเติมคืนมา ตั้งเข้าบังครับ ต้องขยันออกครับในยกที่สี่ยังมีโอกาส 5,000 5,000เอาเร็ว
เอาแล้วครับ แดงนี่มีเพชรสวัยมีพี่สุดใจครับ ทีมเชียร์จากวังหินครับ
โอ้ย นี่วางขวาสูงครับ จังหวะซอยมานะครับเบาๆแต่ยังตีครับ เอกลักษณ์ ชกไปมองไปครับ โอ้ยชกขวาครับ
โอ้โหจังหวะนี้ครับ กรีดกรีดกรีด น้องแดนนี่ดังกว่าเพื่อนเลยครับกรีดดังกว่าเพื่อน
โอ้ยหมัดขวาครับเอกลักษณ์ หมัดขวากับแข้งขวา ขวามาถีบยัดไว้ครับเอกลักษณ์ ยกสี่ยกสี่ 5,000 5,000โอ้ เร็วลูกเร็วเร็วเร็วใครออกได้ใครทำได้
ทีมงานสั่งเดินเร็วนะครับ ดูแกตั้งแขนครับเอกลักษณ์ ไม่ยอมให้ขุนเดชขึ้นคอครับ
นี่ยกที่สี่ครับ ออกได้ออกทำได้ทำครับ
โอ้
เท ไม่ล้มไม่หลุดครับ
โอ้ชุดนี้ครับเอาขุนเดช เคยได้ไหมไม่ลูกถีบครับขุนเดช
ล็อกล็อกล็อกครับ ยังเหลืออีกยกหนึ่งเอาเร็วเร็วลูกเร็วเร็ว ทั้งคู่เลยทั้งแดงทั้งน้ำเงิน มีเวลามีค่าครับ จบยกที่สี่ครับ โอ้ปิดท้ายรายการขอบคุณแฟนมวยที่มานั่งรอแล้ว มุมแดงนี่น็อตใหม่ลูกสร้างว่าน้ำเงินฮ่องเต้สิทธิ์เจ บ้านหนองคูโนนแก้วทีมงานของ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องแฟนมวย การฝากรายการอาจารย์ทองสุขหนุนครับ3รายการ ใกล้ที่ไหนก็ไปเป็นกำลังใจครับ จับมือลูกจับมือจากนี้ อีกหนึ่งยกครับ ยกที่5เดินเข้าหาครับ ในขุนเดชขุนเดชเอาทียันครับเอกลักษณ์ แข้งขวาเติมมาขุนเดชเพชรแสงทองเอาขวาเจอขวา เอาเร็วออกได้ออกทำได้ทำเอาส่งกำลังใจให้ทั้งคู่แหละครับทั้งแดงน้ำเงิน
ยกสุดท้ายครับ โอ้เอาเลยครับทีมงานน้ำเงินนี่สั่งเร่งเครื่องเลยครับ โอ้ยหมัดครับโอ้หมัดขาลักไก่ลักไก่
โอ้นี่จังหวะนี้นี่
โอ้แดงเอกลักษณ์น้ำเงินขุนเดชครับเอาค่อยๆต้อนครับขุนเดช ค่อยๆต้อนครับแต่ยังมีลูกถีบครับโอ้โหเอกลักษณ์ยังมีลูกถีบครับ ขยับ ขยับ ดูครับ ขาตรงครับเอกลักษณ์ โอ้ต้องไล่ให้จนครับ ขุนเดชต้องไล่ให้จนครับ ดูครับ มีหมัดคอยรบกวนครับตามด้วยแข้งขวาเอาคืน ขุนเดช จี้มาแล้วขุนเดชจี้มาแล้ว จี้มาแล้วครับ ปึ๊บ ได้มาแข้งหนึ่ง โอ้ แกหันไปมองพี่เลี้ยงทำให้เสียจังหวะครับ โอ้ยแข้งขวาครับขุนเดช เอกลักษณ์พยายามเล่นกับเวลาครับ โอ้ ว่าเป็นเกมที่บีบหัวใจครับแบบนี้ครับ โอ้ ว่าเป็นยังไงพี่มนัสเป็นยังไงครับสนุกครับ สนุกสนุกสนุก จบยกสุดท้ายครับ ชูมือ ชูมือ โอ้ มุมแดงครับเอกลักษณ์พิทักษ์วังหินครับ